โอ้เย่สวัสดีครับผมนะฮะผม HANGMAN เย่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องทักผมเข้ามาบ้านผมอีกแล้วขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วพวกเราอยู่กันนานแล้วล่ะนะฮะ
เป๊ะ
แต่ปัญหาอ่ะผมจะเล่าตั้งแต่ต้นเลยก็คือผมเล่นเกมผมจะ cast ผมไม่ได้ cast ผมอัดคลิปเกมไว้เกมหนึ่งก็คือ เซราดอเป็นเกม horror ฮะเกมแนวสยองขวัญ
แนวสยองขวัญ
ผมไปเอามาจากลิงก์จากchannel ของพี่เอกนะครับคลิปของพี่เอกนะฮะพอผมเล่นปุ๊บอัดปุ๊บโอ้โหตกใจแบบมีฉากนู่นฉากนี้เรียบร้อยครับมาเปิดดูปุ๊บ
เสียงไม่มีครับ
คลิป เริ่มครับผม เสียงพูดไม่มีผมปรึกษากับน้องทัก เฮ้ยทักอัดอีกปะวะ ไม่เอาแล้ว มันไม่เอากันแล้วครับโอเคครับเราก็เลยมานี่ครับผมซึ่งผมคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าผมจะทำโปรเจกต์นี้ฮะซึ่งจะเป็นโปรเจกต์นะครับ
ไม่ครับ
HANGMAN Live in Minecraft นะครับผมโอเคคือ HANGMAN ใช้ชีวิตอยู่ใน Minecraft คือโปรเจกต์นี้ผม จะตั้งเป้าไว้ว่าก็คือทำ achievement ให้ครบ ที่มันต้องการ achievement คืออะไรสำหรับคนยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมให้ดูนะครับโอเค คลิปนี้ผมจะอัดไปเรื่อยๆนะฮะมา single player กันเลยวู้ฮู้ นะฮะ create new world ใหม่เลยนี่ create ต่อหน้าเลยHANGMAN ฟึบ Live ชีวิต HANGMAN Game Mode Survival แน่นอนครับผมโอเคฮะไม่มีการใช้อะไรเสริมนะเนี่ยดูไม่มีนะฮะไม่มีอะไรสักอย่างครับผมโอเค Create New World ไปเลยวู้ฮู้ คุณท้าครับ คุณท้าครับ หัวเราะอะไรครับคุณท้าครับ
ไม่รู้ไง
<laughs> คือผมอยากทราบว่าคุณทัก คุณน้องทักดีกว่า คุณน้องทักเคยเล่น Minecraft บ้างไหมครับ
เคยครับ
นะฮะมันก็ต้องเคยอยู่แล้วเพราะอุ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหโห dungeon พอดีเลย
เจียนพอดีเลย
เย็ดไม่ได้หรอกนะฮะเราต้องขุดขึ้นไป เฮ้ยอย่าแหลกดิ โทษทีครับ โอเคโอ้โหเกิดในที่ช่าง มึงอย่าแหลกได้ไหมเนี่ยเกิดในที่อุดมสมบูรณ์มากๆมากๆจริง
โต๊ะไม้ดีไม้อะไม้อะ
เย่มีไม้ไผ่ด้วย โอ้เอาแน่นอนนะเดี๋ยวขอดูที่ตั้งรกรากกัน ตรงนี้แหละนะฮะ
ไม่ต้องไม่ทิ้งดินนะ
ทิ้งทำไมเราก็ทิ้งไปดิครับ นะฮะโอเคฮะเราจะไม่รอช้าเราตัดไม้กันเลยปับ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 โป๊ะ ปับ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  นะฮะส่วน part ไม่ใช่ดิไม่ใช่ส่วน part นี้ คือ เดี๋ยวผมเปิด achievement ให้ดูรอแป๊บนึง ขอตัดไม้ก่อน โอ้โหมันจะสูงไปไหน โอเคนี้พอแล้วโอเคนะนี่ achievement คืออะไรปั๊บ นี่ achievement นะฮะ คือสิ่งที่เราจะต้องทำ นะฮะ คือเนี่ยที่เห็นมัน ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือว่า ผมยังไงอ่ะ ผมเล่นไปอ่ะ ผมเล่นไปใน ของก่อนๆแล้วอยู่ดีผมนึกว่าสร้างใหม่แล้วมันจะหายนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเริ่มทำตั้งแต่นี่ไม้เลยครับแล้วจะเก็บให้ครบเลยนะให้ดูเลยแล้วกันโอเคได้ไม้มาแล้วครับนี่ได้ไม้มาแล้วนะฮะ โอเค เราจะมาตัดไม้เพิ่มอีก โว้วโว้วโว้วเกือบร่วง
อันเครียด ไม่ต้องไม่ไอเนี่ย
นะเฮ้ยไม้ขาวไม่เอากูเอาไม้เดียวพอ
ทำไมอ่ะ
ไม้สีเดียวพอเดี๋ยวมันไม่สวยไง
ไม้ขาวทำอะไรได้
ฮะ
ไม้ขาวทำอะไรได้
ก็เป็นไม้สีขาวไง
เหรอ
ทำไม กลึบ โอเค แค่นี้แหละพอไหม มึงว่าพอไหมทัก
ไม่พอ
กูก็ว่าไม่พอแต่กูขี้เกียจหาแล้ว นี่ครับผม crafting table ครับอันดับแรกเลย วิเคียโอเค ป้าบ ไม่ได้หรอกนะ ถ้าเราไม่มี crafting table เราก็
เอาไปต้มไม่ใช่
ไม่มีเอี่ยวอะไรเลยนะเราไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น บ้านยังไม่ต้องเอาใหญ่มากหรอกเนาะเฮ้ยเก็บไว้ รักโลก
ต้นไม้
โอเค เอ้ยโทษทีลืม เป็น normal เนี่ยแหละ <laughs> โอเคโอเคปรับ แล้วประมาณนี้ไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวเพราะเพิ่งอยู่แรกๆถ้าเอาใหญ่กว่านี้ก็ หาไปเหอะเหงือกแห้ง ชึบกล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 ึบเยียบกลึบ
แล้วไม้พอไหมเนี่ย
กลึบเอาเฮียมันต่อทั้งสองสามอัน ฟึบกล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 ึบ ไม่พอก็ตัดใหม่สิครับแหม ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
พี่โตมีอีกไหมไม้อ่ะ ยังมีอีกใช่ไหมฮะ
ไหนหมดแล้ว
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอา crafting table ไปวางในบ้าน เพื่อความไม่รกบ้านนะครับผม วางแม่งเงี้ย <laughs> จะ
<laughs>
ได้ไม่รกบ้าน เย้ What the วัว What the วัวครับ
พี่โตหาอาหารดิ
เดี๋ยวไปแน่นอนนะรอแป๊บนึง
ไปฆ่าวัว
กูฆ่าแน่นอน เชื่อ โหผม ยังไงอะผมมีปัญญาน้อยฮะผมเปิดเซิร์ฟก็เปิดแต่เซิร์ฟกากๆผมอยากเปิดเซิร์ฟเล่นบ้าง เปิดเซิร์ฟใหญ่ๆให้คนมาเล่นกันเยอะๆวัวมึงตาย
มึงตายอ่ะ
อย่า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 ฮู้ฮู้ฮู้ เฮ้ยอย่าวิ่ง ฮู้
ไปเดินจีน
เฮ้ยมึงสไปเดอร์แมนเหรอ
เออได้ได้
เจหนังวัวเอาไปทำเกาะได้ครับผม
อ่ะก่อนได้
มึงไม่รู้ไง
มึงรู้
วู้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 เฮ้ยโอ้โหกูไม่น่าวิ่งเยอะเลยว่ะทัก
ไม่รู้แล้วโอ้โห
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว วิ่งเยอะแล้วกูหิวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่าอย่า วู้วู้โอ้พอแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ขั้นแรกครับแดกแอปเปิ้ลงำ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  เดี๋ยวหิวตายมันจะไม่ดี
รักโลกครับ
รักโลกรักโลกตัดแล้วเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาตินะ สายฝนก็เปลี่ยนท้องฟ้าก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะครับผมไอ้คิดจะหยุดจะเหนียวหลังได้ยังไง <laughs> เอ้า โอเค Minecraft Life Story ชุบชุบชุบ โอ้อะไรวะ กดแค่ครั้งเดียวมันเบิ้ลขึ้นมาเยอะแยะเลยวะเนี่ย ชุบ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  ไปครับผมทำประตูก่อน นะฮะ
ประตูมาแล้ว
ปึ๊บบ้าแล้ว
แล้วไฟพี่โต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดไม้แล้วก็มาทำ เอ้าอะไรอีกวะเนี่ยอ๋อ โอ้ กูปวดหัวกับประตูจัง มันตั้งกลางอากาศได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งเคยครั้งแรกโอเค อาวุธ
ไม้ครับผม
ก่อนครับแล้วก็ นี่เลยครับ
โตเอาขวานด้วยดิขวานอะ
เดี๋ยวก่อนดีกูจะ นี่ไปก่อน นะฮะ กันตายครับไม่ใช่อะไรหรอก เราจะไป เดี๋ยวตัดไม้ทำขวานก่อนก็ได้ เย้
นี่ทำอะไรได้นะ นี่ทำอะไรได้นะ
ก็เป็นไม้เหมือนกันแหละแค่เป็นสีขาวแค่นั้นเอง
เอ้ย ไหวดาวพังแน่เลย เขาว่าขุดไปเรื่อยกันเถอะ
ก็เดี๋ยวจะขุด แป๊บนึง ปรับเห็นไหมเป็นไม้สีขาวเห็นไหมสวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยพอออกมามันก็เป็นไม้เหมือนกันนะมันไม่มีอะไรหรอก เอ้ย ขวานแค่อันเดียวก็พอละ
ขวานเหลือเฟือ
แต่สิ่งที่เราต้องใช้มากๆก็คือนี่เลยครับผม
พอเราจะไปหาแหล่
หาหินก่อนโหมันมาลงมาแร่อะไรไม่ได้รวยเลยขนาดนั้น
นั่นไง
ฮะ
ก็ตอนนั้นที่เราเล่น
อะไรโอเล่นในเซิร์ฟแท็กเกอร์นะ
ไปจะหาได้
เอาอย่าแหลกอย่าแหลกโอเค เราจะหาหินมา ไม่หินนี่ครับโคครับ โคคืออะไรโคที่แปลว่าฐาน
เฮ้ยพี่โต้งเมื่อกี้เสียงสไปเดอร์แมน
เหรอโอ้ยมันกูยังไม่เห็นอุ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ที่อะไรข้างหูกูวะ
เฮ้ยพี่โตจริง
เออช่างมันช่างมันอย่าเพิ่งทักกูให้กูเก็บของก่อนสัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ทนไม่ไหวแล้ว มึงจะเอากูใช่ไหมฮะ ฮะ ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันอาจจะอยู่ลึกก็ได้แม่ โอ้โหทำซะกลัวเลยไอ้ทักเอ้ย
อ้าวเมื่อกี้ไหนล่ะ
หรือว่าอาจจะอยู่บนหัวเรา
เอ้ย
ฮึบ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 เก็บเก็บ
เราต้องการใช้มากเลยเนี่ย
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเลยเก็บไป
ต้องว่าขุดแถวนี้กันเถอะเดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวตาย
ฮะ ก็ขุดแถวนี้แหละยังไม่ไปไหนไกลหรอก โอเคฮะ ในวันแรกเราจะทำอะไรเพื่อจะปิดเป็นการปิดคลิปแรกนี้ดี คุณทักช่วยคิดหน่อย
ฆ่าตัวตายครับ
<coughs> โอ้โหมึง โอ้โห ขุดหินไว้ทำอะไรคำถามขุดหินไว้ทำอะไรขุดหินไว้เพื่อทำอาวุธทำที่ขุดทำขวานทำจอบทำพลั่วนะฮะโอ้ my god I see เหล็ก <laughs> ฉันเห็นเหล็กเดี๋ยวเจอกูรอแป๊บนึง รอกูทำหินก่อนให้ทำจอบหินก่อน เฮ้ยลืมไอ้นั่นไว้ด้วยทักว่าอัดไว้กี่นาทีแล้ว มึงจำได้ปะ
ไม่รู้ ไม่รู้ เอาหินก่อนเอาหิน
ขุดไปครับขุดจนกว่าเนี่ย ไอ้ที่ขุดจะพังเนี่ย ผมลืมแล้วมันเรียกว่าอะไรนะ มีที่ขุดอยู่2อันก็ขุดให้แม่งพังทั้ง2อันอะ <laughs>
โอ้โหพี่โตเราขึ้นไงนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูก็ขึ้นได้แหมกูระดับนี้แล้วทัก
โอ้โหระดับนี้ทำไมไปตอนแรกๆ
ก็ตอนแรกๆกูเล่นไม่เป็นไง มึงกับกูก็พอๆกันแหละทักเอ้ย
<laughs> อ้าวทักพอว่ะ
อ๋อทักพอทักพอถุยถุยไปเลย เอาหินร่วง หินทุกก้อนมีค่าครับ
ถ้าว่าเอาให้พังก่อนเถอะแล้วค่อยขึ้น
ฮะเอ้ยเยดโค
เพราะ
เอาอะไร
ว่าเอาให้พังก่อนเถอะแล้วค่อยขึ้น
เอาอะไรให้พัง
เนี่ย
ก็จะให้ไอ้ที่ขุดพังก่อนไง นี่อีกอันหนึ่งครับ ขุดหินขุดโคไว้ทำไรทำคบเพลิงเอาไว้เผาเหล็กเอาไว้เผาของ เก็บหินทำไรทำอาวุธทำเตาโอเค ผมคิดออกแล้วว่าคลิปแรกของวันนี้เราจะทำอะไรให้มันเพื่อเป็นการปิดคลิปก็คือเราจะทำบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ครับผมเยดไปเลย หัวเราะอะไร โอ้รำคาญเสียงสไปเดอร์ยังเลยเนี่ย มันจะกิ๊ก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 อะไรนักหนาวะ เฮ้ยโอ้ my god เริ่มมืดแล้ว เราต้องรีบขุดแล้วครับเราต้องเร่งมือแล้วฮะ ขุดไปเลยขุดไปขุดไปขุดไปได้เลย
เฮ้ยเจ้า ผมเริ่มมืดแล้วพี่โต
เอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขุดไปก่อน
อ้าว
ฟ้ายังมีมน
แล้วมีผีระเบิดลงมา
มึงเรียกซัก มึงเรียกซะโอ้โหเชยเลยผีระเบิดไอ้สัส
เปิด creeper
คลิป เรียกว่าผีระเบิดตายละ
เออ
ไอ้ทักเอ้ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้ เออมึงเรียกมันผีระเบิดได้เอ้า Life Story
เดี๋ยว ถ้าว่าเริ่ม
Hangman Life Story
รีบขึ้นเลย
ขึ้นเอ้ยแล้ว อ๋อทางนี้ทางนี้ อ่าฮะเย่โอ้ต้นไม้โตแล้ว
อ๋อต้นไม้บังหมดเลยอะ
ปักไว้เลยครับ ปึ๊บเย่ แป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> โอเค
โอ้โหบ้านพี่โตบ้าน
มึงจะกลัวอะไรแค่บ้าน
อ้าว
1 2 3 4 4ปั๊บ
ติดไฟ
โปะโปะเอาให้แม่งรอบเลยเอาเหี้ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อ โอเคฮะสว่างสวัยสวยงามมาก ปึ๊บ ปึ๊บเย้เฮ้ยอัปเดตไปลงไวรัสอะไรมันขึ้นมาตอนนี้ เพื่อความสวยงามของบ้านเรา รอแป๊บหนึ่ง
เออประตูพัง
<laughs> เดี๋ยวให้คลิปเดี๋ยวให้ซอมบี้เข้ามา
<laughs> ฆ่าซอมบี้
ปูนพื้นไม้ไปเลย
อ้าวแล้วพี่โตไม่ทำเตียงเหรอ
ฮะ
เตียง
โอ้ยเหลือเฟือนะไม้มึงดูดิ อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยกลัวผีมามากเลย
ฮะ
ผีเข้ามาผีระเบิดอะ
โอ้ โอ้ผี
คิปเปอร์อะ
ยังกันน่ากลัวนะผีอ่ะโอ้ยน่ากลัวจังเลย ได้ละ
ไม่ใช่เออ
เรามีอาวุธอยู่ในมือกลัวอะไรเรา
เราเก็บไม้แบบเนียนๆนะผม
เก็บไว้แบบเนียนๆครับผม
เมื่อกี้เห็นไอ้ตัวธนูไหมตัวอะไรนะ
มึงเห็นเหรอ
อืม
จริงอ่ะ
อืมหันทางนู้นดิหันไปทางนู้น
ไหน โอ้มาฆ่ามันเลยครับ <coughs> เฮ้ย
เออ
ฆ่าแมงมุมเพื่อเอาใยแมงมุมเอาใยแมงมุมไปเพื่ออะไร
ทำเตียง
ถูกต้องครับผม ผสมให้เป็น วูหรือวิวอะลืมแล้วเอ้า
อ้าว
โอ้เฮีย มึงรู้ไหมกูขุดเหนื่อย โอ้หมาเห่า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 
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ฝากไว้รอบๆเลยครับ
เออ
ซอมเบยเหรอ ซอมเบยเหรอ ซอมเบยซอมเบยซอมเบยใช่ไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมหรือจะเอาฮะโอ้เนื้อเน่าไม่เก็บอุ้ยเออใช่ที่เราจะทำ
ไก่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ไก่ เต่า
ชึบชึบชึบวางไว้ เนื้อหมูไง
ทอดเอ้ยไม่ใช่เผา
เผา ทอด <laughs> มึงจะทอดเนื้อหมู นั่งแปรพักไม้ก่อน ปับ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  ปับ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  เฮ้ย เชี่ยเกือบลืม
ต้องไปทำไอ้นี่เหรอไอ้อะไรนะไอ ไอ
ทำอะไรวะ
ไอไอเออเนี่ยน่ะ
ก็นี่ไงทำแล้ว หนึ่งขวานเอาแค่อันเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ที่ขาด
ดาบพี่ตัวดาบ
ไม่ได้ตอนนี้ก็ดาบไง
ยังอ่อนอยู่
ปับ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 เย้
ต่อไปก็อะไรธนูเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งทำเลย
ธนูทำยากใช่ไหม
มันไม่ได้ยากหรอกมันไม่ของไม่ครบแค่นั้นแหละ
เออ
ให้ทายกูจะทำอะไรทัก ชุบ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  ทำกล่องสองกล่องเย้ โปะโปะไป เก็บ ดินเก็บมาไหมเนี่ยเก็บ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  เย้เนื้อหมูเรียบร้อยแดก
พี่โตแล้วไอ้นั่นอ่ะไอ้
ฮะ
อีกอันนึงอ่ะ
อันไหนวะ
นั่นน่ะสะโพกเลยน่ะ แหละ
เนี่ยนะอ๋อหนังเหรอ
นั่น
เอาเก็บยังวะเก็บแล้วโอเคเย้ ต่อไปเหลือขาดอะไรบ้างวะ
เสื้อ
มีนี่แล้วกล่องเก็บของมีโต๊ะครับมีเตาเตียง
แล้วก็ไอเนี่ยพี่โตแล้วอะไร เตียงอ้าว
เหลือเตียงเย้ ปึ๊บโอเคพร้อมเลย
<laughs> พี่โตจัดการแมงมุมดิ
เฮ้ย แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ทำเตียงดิ
จริงๆแล้วเพราะเตียงมันหายากอยู่มันไม่ได้หายากหรอก แต่ถ้าเราเจอแก่นะสบายอะ แต่ตอนนี้เราจะไม่หาแก่ครับแต่ถ้าเจอแก่ก็จะดีมากเลย มันไส้ซอมบี้โอ้เดอะฟัก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มา
นี่
แมงมุมมันจะเห็นเราตอนกลางคืนนะครับตอนเช้ามันมองไม่เห็นแต่ถ้าเราไปฟันมันตอนเช้ามันก็จะเห็นเรา
มันตาถั่วแล้วครับ
นะครับผมเป็นตาถั่วเฮ้ยโอ้
เฮ้ยพี่โตเลือดจะหมดแล้ว
กูไม่กลัวกูไม่กลัวไม่กลัวเนื้อเน่า
โอ้โหเนื้อเน่า
เนื้อเน่าไม่กินโยนลงน้ำไปเลย
แล้วดินอ่ะดินอ่ะ
ฮะ
ดินอ่ะ
โยนลงน้ำเหมือนกัน ต้มแจมไปเลย
ทำไมเลือดไม่เพิ่มอ่ะ
ฮะ
เลือดไม่เพิ่มใช่ไหม
ก็เรายังกินข้าวไม่เต็มมั้งไม่รู้เหมือนกัน
พี่โตว่ากินให้เต็มเลย
มา ออกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้งให้ฉันบอกรักเธอเฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหมันแหลกบ่อยอย่างเลยพังเนี้ย
โอ้ยต้องมาด่าว่ะ เออ
อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียว้ายอู้ อุ้ย skeleton อีกดอกเดียวนี่กูตายเลยเนี่ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเฮียอุ้ยไก่ แม่โจ้ โอ้โหแม่โจ้ โอ้โห กูทำไงกับกูดีเนี่ย เราต้องรอพักฟื้นเลือดครับรอสักครู่ ปิ้งโอเคครับครบแล้วไม่ครบหรอกก็เอาแค่นี้แหละมา ยุทธศาสตร์โอ้โห creeper ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ครับน้องไก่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 
น้องไก่ <laughs> พี่โตไอ้ดีดิปลูกต้นไม้
เผาไก่ อะฮะอะไรนะ
ปลูกต้นไม้
ช่างแม่งเถอะตอนนี้ไม่มีเวลาปลูกครับ ตอนนี้ โอ้มันไม่มีเตียงอ่ะเนี่ยแหละประเด็น creeper โอ้โห skeleton ยิงเฉียวหัว
อ๋อไก่
ไก่กับไข่ครับ
ผัดไทย เราหาอะไรกินก่อน ยังไม่มีอะไรกิน
โหไก่เยอะไก่เยอะฆ่าไว้ก่อนครับฆ่าไว้ก่อน ตรงนี้ไก่ก็สำคัญมากๆเหมือนกันฮะ เพราะความอยู่รอดของเรา
โตวิ่งหาแกะเลย
ก็เนี่ยวิ่งหาอยู่นะ
มันอยู่ไหนวะ
ขอให้มันเช้าไวๆอ่ะ
มันอยู่เกาะอะไรเนี่ย
ฮึบเฮ้ยเลวีน เยดเลวีนครับเจอดันอีกแล้วครับผม
เฮ้ย
ฮะ
แกะ
ไหนแก
เสียงแกะเมื่อกี้แอ
เหรอ
อืม
ไหนวะ เอาอีเชี่ย skeleton เยด้
เย
แกเอ๊ะ มึงไม่ต้องหนีกู
เฮ้ยว่าไง
ไม่ต้องหนีกู
โอ้มันหิวอ่ะ
โอ้ยเฮีย creeper ระเบิดตุ้มแช่
โอ้เดี๋ยวนี้แกะหิวอ่ะโอ้โห
โห1วีเองเอ้ย1อันเอง1อันแล้วขาดอีก2อัน ปุ้ม
เดี๋ยวนี้ผีไม่ธรรมดาแล้ว
เดี๋ยวนี้ผีไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนี้แกะก็ไม่ธรรมดาด้วย
<laughs> เฮ้ย
โอ้ไก่เยอะมาก
ไก่เยอะมากครับ
ไม่ไก่อะ
แต่กูต้องการแกะไก่ยังไม่อยากได้ตอนนี้
นี่พี่โตสไปเดอร์แมนพี่โต
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรหลัง
โอ้ย
ผีชัวร์ป่ะ
โอ้โหเสียงซอมบี้อีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออกัดกูมาไกลๆอย่างเงี้ยกูได้วิ่งทันไอ้สัส โอ้ creeper
หู creeper
ปุ่ม แกะ
โอเค
skeleton นี่เหรอ โอ้ my god กูแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกูไม่หิวเลยเนี่ยแหละ
เฮ้ย creeper อะ
เราต้องอ้อมครับเราต้องหาทางอื่น
เอา creeper มานี่มาระเบิดอะไร skeleton เลย
<laughs> เชดวัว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  ฉับฉับ เออเออ
โอ้ตอนแรกดาบเรากากมาแล้วฟัน เอ้ยเราไม่ได้ฟันดิ
เย้ เย้ creeper ระเบิดกูเลยระเบิดกู กันขี้เกียจไล่ฆ่าแม่งเอาสัตว์ แกะจ๋า
โอ้ยแล้ว
มาพี่มามา
เฮ้ยพี่โตจัดการสไปเดอร์แมนเลย
อ่าฮะ รู้ไหมตอนกลางคืนทำเนี่ยอยู่ใกล้ๆมองไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเราฟันแล้วมันจะมองเห็นเรา What the ยายแมงมุมไม่มีเลย
เออ
เออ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 โอเค มุมเป็น2อันแล้ว
ได้แซ่ติ่งแล้วนะ
<laughs> เออเย่3อันแล้ว
เออแต่เราต้องการแกะมากกว่า
ใช่ครับผม โอ้กูจะเอาแกะกูไม่เอาไก่ได้ไหมอ่ะ มึงไม่เอามึงก็ไม่ต้องฆ่ากูกูจะฆ่ามึง <laughs> นี่เรามาเกิดบนเกาะเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ปะวะ เราจำเป็นต้องว่ายน้ำข้ามไหม เฮ้ยน้ำมัน น้ำมัน What the pig ครับ
พี่โตเอาหมูดิ
ฮะ
เอาหมูดิฆ่าหมูดิ
ฆ่าอยู่แล้วอะไรที่เป็นอาหารกูฆ่าหมดอะตอนเนี้ย เพราะกู หิว เสียงมัน เฮ้ยชุบชุบ เย้ ทำไมกูเจอแกะตัวเดียวเองวะแกะแม่งหลงมาจากไหนวะ
หลงทาง
โชคร้ายมากเลยที่มาเจเนเรตเกิดตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย เงียบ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  วิ่งไป
เออ
เนี่ยครับ เก็บยาแมงมุมไว้เนี่ย ขาดอีกอันเดียวเนี่ยวู
ขาดอันเดียวใช่ไหม แล้วสร้างเตียงได้
ขาดวูอันเดียวทำเตียงได้แล้ว
แมงมุม เอ้ยแมงมุมหาย
แมงมุมจ๋าที่กูอยากเจอมึงไม่ให้กูเจอที
เอ้ยไม่ เอาเฮ้ยอ๋อ creeper ระเบิดนี่หว่า
ทำไมไม่ให้ผมเจอเลยครับแมงมุม
เออ
ว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเลยมั้ย
เป็นตัวก็เอ้ยถ้าว่ามันอยู่แถวเนี้ยแหละว่ายน้ำความฝั่งจะจำทางกลับไม่ได้
กูจำได้เว้ย ระดับ HANGMAN แล้วหรอก นะ
โอ้โห
ว่าถ้าข้ามฝั่งมันนะ แพ้เอ้ยแกะเยอะแน่นอนนะ วู้ สัตว์จะเอาแกะไม่เอาไก่แล้วมึงจะฆ่ากูทำไมกูจะแดก
ไม่เห็นแกเลยเห็นแค่ตัวเดียว
อุ้ยนี่มันเสียงผุๆอย่างนี้มัน ได้ยินแบบที่กูได้ยินไหมทัก
เฮ้ย
ใช่ละอุ้ยเหี้ย ว่าใช่แล้ว
อะไรอะ
งั้นจะมีหินอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะครับ ทำไมลาวามาขึ้นแถวๆนี้วะ ช่างมันนะฮะเอาไว้ล่อเป็น creeper ตรงไว้แค่นั้นแหละ เฮ้ยแกะอู้
โยรุย
you win ได้แกะแล้วกลับบ้านโอ้โหเนี่ย
อีกสักตัวพี่โต
โอ้โหแกะเยอะมากเลย กู win แล้วครับกูกลับบ้านแล้วครับ กู win แล้วกูกลับบ้านทัก กูมีอะไรจะบอก
ฮะ
กูจำทางกลับไม่ได้อ๋อนี่จำได้
งั้นแหละงั้นแหละ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมฝั่งบ้านเราเลยนะครับผมเนี่ย
อืมทีหลังต้องสร้างมั้ง
ฮึบ
<laughs> พี่โตก็สร้างให้นี่เลย
ฮึบเย้ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม บุ๋ม คลิปนี้ผมว่าคนดูอาจจะน่าเบื่อนะ คือผมอยากทำเป็น life story บ้างนะโอ้โหเห็นเขาทำกันน่าหนุกดิมันก็หนุกจริงแหละ แต่ว่าก็ใครที่ไม่ชอบดูก็ ปิดปิดไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วกัน <laughs> นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็คนที่ดูก็ฝากเอาไปแชร์ด้วยนะครับ นะฮะผมต้องขอบคุณมากนะ โอเค
เออ
ถึงบ้านแล้วเหนื่อยพอดีเลย เผาไก่ โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง เก็บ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 
โจสร้างเตียงดิ
เก็บ แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น มีหินอยู่เยอะป่ะวะเยอะเลย1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค เอ้า8อันก็ต้องเป็น16เยอะ ปะปับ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  นะครับ
นี่ก็คืออะไรโด
มันคือเตาเผาอีกอันไง โปรดจะถามว่ากูจะเอามาทำอะไร กูจะเอามาย่างเนี่ยแหละ เอาเหี้ย อย่างนี้เลย
เอาไม่ต้องไม่เอานี่เหรอไออะไรนะห่านอะ
ลืม จริงๆเราใช้ไม้ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันเปลือง ซัด เก็บขึ้นมา yeah yeah โอเค
ไอเดี๋ยว
ทำเตียงกันเถอะเรามาทำเตียงนอนกันเถอะ เอา ไม้ไม่พอ โอ้ย ดันด้นหา นั่นมันทั้งชีวิต ปูเสือขาดไม้ เฟลเลยสัตว์
<laughs>
โอเคครับเรามาทำเตียงนอนกันเถอะเตียงมีอะไรบ้างขาโต๊ะ แล้วก็นวมนุ่มๆโปะนี่ได้แล้ว the best ครับผม the best yeah เอาแล้วกูจะวางไว้ไหนดีเนี่ย เอาวางตรงนี้แหละ yeah โอเคครับบ้านแสนสุข โอเค
สุกมากครับ
สุขครับอับด้วย เฮ้ย yeah บ้านแสนสุข
มันจะไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอเคครับ ขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมมากครับวู้บ๊ายบายวู้บ๊ายบายวู้บ๊ายบายบ๊ายบายเย้ทักสวัสดีท่านผู้ชม
โจ้ เอ
จบแล้วครับ day 1ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้โดดน้ำ
นะครับ กระโดดน้ำ
เฮ้ยเย้ จม